นี่คือต้นตะขบยักษ์ไร้หนามที่เคยถ่ายให้ดูแล้วนะคะ ให้ดูว่าลูกใหญ่ขึ้นเยอะเลย นี่ให้ดูกับเทียบกับมือ หลังจากที่เราเคยถ่ายไปแล้วนะคะ ทั้งหมดสี่ลูกสวยงาม นี่ก็จะเป็นดอก ตอนแรกเป็นดอก ตอนนี้ก็ติดเป็นลูกแล้ว มียอดด้วยนะคะ นี่นี่เล็กอยู่เห็นไหมดูกระเทียบกันนิ้ว เราจะให้ดูไกลๆทั้งต้นเลยนะ ปลูกไว้ในเข่ง เห็นไหมคะ นี่คือเข่ง ไกลอีกนิด เป็นไง ปลูกไว้ในเข่งนะคะ ซื้อมาต้นละห้าร้อยบาท แตกยอดพึบเลย ตอนแรกก็ไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะ นี่ปลูกได้สองเดือนแล้ว แต่เราซื้อที่เขามีลูก ลูกแรกที่เราถ่ายคลิปไปนะคะ แล้วมาอันนี้มาก็มามีดอกที่นี่นะ ตัวนี้ก็เพิ่งออก สวยงาม นี่ลูกนี้ใหญ่แล้ว จัดว่าใหญ่เลยแหละ ตะขบยักษ์ไร้หนามนะคะ มาอัปเดตให้เพื่อนๆดู เผื่อใครสนใจจะซื้อมาปลูกบ้าง ไม่มีหนามนะ ดูตามต้น ให้ดูตามต้นเลยว่ามันไม่มีหนามจริงๆ เห็นไหม มี มีกิ่งแต่ไม่มีหนามเลยนะ ทั้งต้น ไร้หนามจริงๆ เห็นไหม ไม่มีหนาม ตะขบยักษ์ไร้หนาม ไม่มีหนาม มีแต่กิ่งล้วนๆ ตรงลูกอะไรก็ไม่มีหนาม เห็นไหมคะ ลอง ลองซื้อมาปลูกกันดู ก็ดีเหมือนกันนะ แล้วก็ลูกแรกที่สุกก็กินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยหวาน มีเม็ดทั้งหมดสามเม็ดข้างในนะ ไม่ต้องบี้ต้องคึงเลยนะ สามารถหยิบแล้วกินได้เลย เรียกว่าก็อีกสักปีน่าจะออกได้ดกและคุ้มกว่านี้นะคะ อันนี้เป็นเริ่มสองเดือนเอง นี่ก็แตกยอดใหม่แล้วนะคะ แตกยอดใหม่ขึ้นมาอีกแล้ว ก็รอดูตอนสุกแล้วกัน พวงนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ ก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ